แนะนำหนังสือ แก่นหลักของการดูแลสุขภาพตามหลักการแพทย์วิถีธรรม เหมาะกับผู้เริ่มสนใจหลักการแพทย์วิถีธรรม เพราะจะบอกว่าเทคนิคข้อใด มีประสิทธิภาพสูงกว่าข้อใด เพื่อจะได้ใช้เป็นกลวิธีในการปฏิบัติของตนเอง เรามาดูคำนำกันค่ะ การจะดูแลสุขภาพให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดตามหลักการแพทย์วิถีธรรม มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ว่า สิ่งใดมีผลต่อสุขภาพ มากน้อยแค่ไหน ผู้ดูแลสุขภาพจะได้ภาคเพียรปฏิบัติในสิ่งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดให้เป็นเลิศ สิ่งที่มีประสิทธิภาพรองลงมา ให้เป็นหลัก และสิ่งที่มีประสิทธิภาพ รองลงมาอีก ให้เป็นเสริม และควรเรียนรู้ตัวชี้วัดว่า สิ่งใดควรใช้ หรือไม่ควรใช้ ณ สภาพปัจจุบันนั้นๆของผู้นั้น รวมทั้งเรียนรู้การวินิจฉัยภาวะร้อนเย็นไม่สมดุล ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของความเจ็บป่วย และวิธีปรับสมดุลร้อนเย็น ด้วยสิ่งที่ประหยัด เรียบง่าย อยู่ใกล้ตัว และสามารถทำเอาเองได้ หนังสือเล่มนี้จะได้นำเสนอรายละเอียดดังกล่าว เพื่อเป็นข้อมูลในการประยุกต์ใช้ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการดูแลสุขภาพต่อไป จริงใจ ไมตรี มีอภัย ใจไร้ทุกข์ เขียนโดย ดอกเตอร์ใจเพชร กล้าจน หมอเขียว ค่ะ เนื้อหาในเล่มนี้เมื่อมาดูในส่วนของสารบัญนะคะ เนื้อหาหลักก็คือเรื่องของแก่นหลักของการดูแลสุขภาพตามหลักการแพทย์วิถีธรรม แบ่งเทคนิค ยาเก้าเม็ดเป็นสามส่วน ส่วนแรกคือส่วนของเม็ดเลิศประกอบด้วยเม็ดที่แปดใช้ธรรมะ ละบาป บำเพ็ญบุญกุศล ทำจิตใจให้ผ่องใส คบมิตรดี สหายดี สร้างสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี คือสานพลังกับหมู่มิตรดี ลดกิเลส เครื่องกังวล เครื่องเบียดเบียน และช่วยเหลือผู้อื่น เม็ดที่เก้า รู้เพียร รู้พักให้พอดี และเป็นเม็ดหลัก คือเม็ดที่เจ็ด การรับประทานอาหารปรับสมดุลตามภาวะร้อนเย็นของร่างกาย เม็ดที่หก การออกกำลังกาย กดจุดลมปราณ โยคะกายบริหารที่ถูกต้อง และเม็ดเสริม ประกอบด้วยเม็ดที่หนึ่ง การรับประทานสมุนไพรปรับสมดุลร้อนเย็น เม็ดที่สอง การกัวซา หรือขูดซา หรือขูดพิษ หรือขูดลม วงเล็บ การขูดระบายพิษทางผิวหนัง เม็ดที่สาม การสวนล้างพิษออกจากลำไส้ใหญ่ ด้วยสมุนไพรที่ถูกกัน ดีท็อกซ์ เม็ดที่สี่ การแช่มือ แช่เท้า หรือส่วนที่ไม่สบายในน้ำสมุนไพร ตามภาวะร้อนเย็นของร่างกาย เม็ดที่ห้า การพอก ทา หยอด ประคบ อบ อาบ เช็ด ด้วยสมุนไพรตามภาวะร้อนเย็นของร่างกาย ส่วนหลังของหนังสือเล่มนี้ได้นำเอาหนังสือการปรับสมดุลร้อนเย็นกายใจตามหลักการแพทย์วิถีธรรม ซึ่งสรุปย่อเทคนิคการปฏิบัติยาเก้าเม็ดไว้มาร่วมอยู่ด้วยค่ะ สนใจอ่านหนังสือเล่มนี้ อ่านฟรีได้ที่เว็บไซต์หมอเขียว ดอทเน็ต เมนู สื่อพวท ดาวน์โหลดหนังสือค่ะ